บางคนเนี่ยเวลาขึ้นพูดนำเสนองานต่อหน้าผู้คนเยอะๆ หรือพูดหน้ากล้องเนี่ย รู้สึกประหม่าใจสั่น ใจตก จนแทบแบบหัวใจมันจะหลุดออกมา อันเนี้ยถือว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะในเรื่องที่เรายังไม่เคยทำ มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอะ มันเป็นเรื่องที่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เราจะต้องทำ และบางทีมันทำด้วยความคาดหวัง คาดหวังจากคนอื่นว่าคนอื่นเขามอบหมายมาให้เราทำ เราต้องไปทำอย่างเนี้ย แล้วถ้าทำออกมาไม่ดี มันก็จะยิ่งทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อตัวเอง ฉะนั้นความประหม่ามันจึงเกิดขึ้นได้จากหลายสิ่งหลายอย่าง หลายเหตุปัจจัยมากๆ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัยทางด้านความคิดของเรา บางทีความประหม่าที่มันเกิดแบบรุนแรงมากเนี่ย มันก็เกิดมาจากการที่เรานั้นไปตัดสินละ ตัดสินตัวเราเองว่าตัวเราจะทำได้ไม่ดี ตัวเราจะเดี๋ยวขึ้นไปทำแล้วมันจะตลก มันจะดูขำขัน มันจะเกิดข้อผิดพลาดต่างๆมากมาย แล้วก็ไปตัดสินคนอื่นว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเราแบบนั้นแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะไม่ประทับใจ เดี๋ยวเขาจะไม่ชอบเรา เราไปตัดสิน คือความคิดของเราอ่ะ มันพาเราไปจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จนทำให้ภาพลักษณ์ของเราก็ดูไม่ดีจริงๆอ่ะ พอคนเรามันเกิดความประหม่า สิ่งที่มันแสดงออกไปมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องเท่าทันความคิดของเราแล้วก็สงบใจ โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน อย่าเพิ่งเอาใจไปอยู่กับอนาคต มันยังไม่ทันเกิดขึ้นเลย บางทีเราไปคิดเองเออเองก่อน มันก็ทำให้เรายิ่งเกิดความประหม่าอย่างรุนแรง ฉะนั้นการที่จะระงับความประหม่าได้ก็คือระงับความคิดตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปอยู่กับอนาคต อยู่กับปัจจุบันก่อน ปัจจุบันเนี่ยเตรียมตัวดีหรือยัง ทำกระบวนการดีหรือยัง ซักซ้อมดีหรือยัง ทำสม่ำเสมอ มีวินัยไหม เมื่อเรามีการฝึกฝนพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ มีวินัยดีเนี่ย พอเราทำได้ดีขึ้น มีความชำนาญขึ้น เก่งขึ้น เราก็จะมีความมั่นใจ พอมีความมั่นใจก็เท่ากับว่าความประหม่ามันก็ถูกบั่นทอนลงไป ถูกลดพลังอำนาจของมันลงไป เนี่ย การที่เราจะลดความประหม่าได้ บางทีมันก็จะต้องอาศัยเวลาในการฝึกฝน บ่ม อบรม พัฒนา มันถึงจะลดความประหม่าลงไปได้